ก็สวัสดีครับ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตคนโรงงานครับ ของคนต่างจังหวัดครับ ที่มาทำงานอยู่ ต่างพื้นที่หรือว่าต่างจังหวัดอย่างพวกเราๆนะครับ ก็ จากที่พักไปที่ทำงานนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณสักสองกิโล แต่ไม่ถึงครับ ก็ประมาณสักโลกว่าๆครับ เดี๋ยวเราไปรับแม่บ้านตอนเย็นนี้ครับ ก็ออกเดินทาง จากหอพักนะครับ ก็ไปกันเลยครับ ระหว่างเดินทางครับ ก็จะไม่มี การบรรยายครับ ก็จะให้เห็น เส้นทางครับ ที่เราไปรับแม่บ้านที่ โรงงานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของอำเภอบางปะอินนะครับ หรือว่านิคมบางปะอินนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ออกทางเดินทาง ตอนนี้เราก็จะขี่รถย้อนศรหน่อยครับ เพราะว่าเราเป็นรถค่อนข้างแข็งครับ ตอนนี้ อย่าได้ทำตามนะ มันไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย จราจรนะครับ ก็ขอให้ ย้อนศรสักหน่อยครับ ก็ ในการย้อนศรนะครับ เราก็ระมัดระวังหน่อยครับ อย่าขี่รถเร็วนะครับ ก็ค่อยๆไปครับ ก็จากที่พักนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ระหว่างการเดินทาง ก็จากที่เดินมาก็อยู่ประมาณราวๆ นี้เราขี่มา ประมาณ ระหว่างทางนะครับก็จะมีการ นะครับ ก็คือของโรงงาน ของ นิคมอุตสาหกรรม ก็แยกจากสาย มีโรงงานครับ เราก็จะเลี้ยวซ้าย เข้าไปทำงาน เราก็จะมีเลี้ยวอยู่นะครับแต่เราเลี้ยวซ้าย ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับตามโรงงาน เราก็มีนิคม อุตสาหกรรม ช่วงเย็นก็รถเยอะหน่อยนะครับ พนักงานก็จะเลิกงานเข้างานเขาก็หนึ่งทุ่มสองทุ่ม ตอนนี้ก็คนว่างอยู่ ว่าช่วงเย็นครับโมก็มาทำงาน ก็เลิกงานไปวันนะครับ เลย ก็จะ ไปอีกซอยนะครับก็ข้างหน้า โรงงานนี้ก็มีหลายนิคมหลายโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็ อุตสาหกรรมของ ภาครัฐนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ ใครรู้ข้อมูลก็ช่วยดูหน่อยนะครับว่าตรงนี้เป็นของอะไรครับ นี่ครับก็จะเข้ามา ที่โรงงานของแม่บ้านครับแต่เข้าไปโรงงานนะครับก็อยู่ด้านนอกนะครับก็รอแม่บ้านเดินออกมา เดี๋ยวเราวิ่งตรงนะครับก็วิ่งไปจากโรงงาน ก็ระหว่างครับก็จะมีกรวยตั้งอยู่ครับก็เป็นทางเดินของพนักงานบริษัท ของแม่บ้านนะครับก็เราขี่ไปนิดนึงรปภนะครับความสะดวกสบาย ในการข้ามถนนนะครับ ก็ขี่รถในนิคมก็ระมัดระวังหน่อยครับเพราะว่ายังมีพนักงานคอยเดินเข้าเดินออกอยู่ระหว่างโรงงานก็ เดี๋ยวเราไปจอดข้างหน้าเลยครับข้างหน้าก็จะจอดรอแม่บ้านนะครับ ก็มีคนมารับ แม่บ้านหลายคนนะครับก็ ข้างหน้าครับก็จะเป็นพี่ที่โรงงานนะครับที่มาจอดรอแม่บ้านเขาอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ถึงแล้วนะครับโรงงานแม่บ้านผมก็ดูบรรยากาศรอบนะครับ ก็โรงงานนี้เป็นโรงงานที่ใหญ่นะครับ ก็มีหลายตึกมีพนักงานก็หลายพันคน อาจจะถึงหมื่นนะครับโรงงาน นี่ครับเดี๋ยวก็เราก็รอแม่บ้านประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าเรามาก่อนเวลา เพราะว่าเรามาเย็นวันนี้รถมันค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ มาชมบรรยากาศรอบๆครับโรงงาน ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยดูตอนเลิกงานนะครับว่า คนจะเลิกงานเยอะขนาดไหนครับ อันนี้บรรยากาศคนก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับ ก็พนักงานของบริษัทนี้ครับ บริษัทของแม่บ้านที่ทำงานอยู่นะครับ ก็เริ่มออกมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานครับ บางคนก็ออกมาก่อน เพราะว่า ถึงเวลาก็ออกมาครับ เพราะว่าต้องเดินไปขึ้นรถบริษัทที่จอดรออยู่อีกด้านหนึ่งครับ เนี่ยครับก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆครับ ก็จะเห็นคนออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็รออีกสักอึดใจนะครับ ก็แม่บ้านก็ออกมาแล้วครับ ข้างหน้าครับก็จะเป็นรถบัสอีกบริษัทนึงนะครับที่วิ่งรับส่งพนักงานครับก็เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะครับว่า
ชีวิตของคนโรงงานครับเช้ามาก็ทำงาน เย็นมาก็กลับบ้าน ชีวิตวนลูปอยู่กับ
ชีวิตของคนโรงงานเป็นไงครับก็
ในเมือง ที่แสนวุ่นวายครับ
วนลูปอยู่ในสภาพนี้ครับเช้าก็มาทำงานเย็นก็กลับบ้านกินข้าวนอน
นี่ก็เป็นรถบริษัท เดอะสตาร์ครับ
อีกวันนึงก็ต้องตื่นมาทำงานเหมือนเดิมครับ จนรอจนถึงวันหยุดที่ได้อยู่กับครอบครัวนะครับ
เราพามาชมชีวิตความวุ่นวายของคนในเมืองนะครับ
ถ้าคนไหน มาจากต่างจังหวัดก็มีแต่โทรศัพท์ครับที่โทรกลับบ้าน
ชีวิตเราก็ไม่มีอะไรมากครับ
คุยกับ
เช้าก็มาทำงาน
คนทางบ้านครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องครับที่มาทำงานอยู่ต่างจังหวัด ส่วนผมก็คนต่างจังหวัดคนนะครับที่มาทำงานอยู่ที่นี่ครับ ก็นานๆทีได้กลับบ้านก็จะเห็นความสุขและความทุกข์อยู่ร่วมปะปนกันไปครับ ก็ดูครับ นี่เป็นรถบัสบริษัทนะครับ ก็เป็นรถแดงเมื่อก่อนจะเป็นรถปรับปรับอากาศแบบ ก็ใครรับชมคลิปนี้จนจบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ